ณเมืองหลวงต้าหลี่เมื่อสิบปีก่อนคฤหาสน์ของแม่ทัพใหญ่ซูมินถูกล้อมด้วยทหารนับร้อยทั้งที่ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าใดๆข้อหาคือกบฏคำหนึ่งคำที่ฆ่าคนได้ทั้งตระกูลเด็กหญิงตัวเล็กๆนามว่าซูเหยาในวัยเพียงสิบสามปีเห็นพ่อแม่ถูกลากออกไปประหารต่อหน้าต่อตาเลือดไหลนองพื้นไม้นางร้องไห้จนเสียงแหบแต่ไม่มีใครช่วยสาวใช้คนสุดท้ายผลักนางเข้าใต้โต๊ะแล้วเอาตัวเองบังไว้ก่อนที่ตัวเองจะตายซูเหยาตายไปแล้วในคืนนั้นแต่จิตใจนางยังมีชีวิตและมันก็ร้อนดังเปลวเพลิงที่เผาจวนทั้งหลังได้สิบปีต่อมาเด็กหญิงผู้นั้นกลับมาอีกครั้งในนามหลินจือฮวาหญิงงามเจ้าของโรงเตี๊ยมชื่อดังหอหยกเปลวที่เบื้องหลังนั้นคือศูนย์กลางข่าวสารของเมืองหลวงคืนนี้ขณะที่นางนั่งจิบชาร้อนริมหน้าต่างคนสนิทเซินหมิงยื่นรายงานข่าวหนึ่งให้กับนางอ่านนางอ่านเพียงไม่กี่บรรทัดก่อนจะเอ่ยเบาๆว่าหลี่เหวินอี้ลูกชายของคุณนางใหญ่ที่เคยลงนามสังหารตระกูลข้าข้าอยากจะพบกับเขาในงานเลี้ยงของวังหลวงท่ามกลางแขกนับร้อยจือฮวาเข้าร่วมโดยปกปิดตัวตนนางสวมผ้าคลุมหน้าแต่งกายงดงามจนผู้คนหันเหลียวมองและที่สำคัญจงใจเดินชนกับชายคนหนึ่งหลี่เหวินอี้ยื่นมือเข้าช่วยทันทีดวงตาเขาซื่อตรงอบอุ่นและจริงใจสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนนั่นก็คือหลี่เหวินอี้ศัตรูของหลินจือฮวากลับหลงไหลนางตั้งแต่แรกพบนับตั้งแต่นั้นเขาเริ่มตามนางเหมือนถูกผีเข้าสิงเหวินอี้ไม่เคยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนแต่เขาหยุดคิดถึงนางไม่ได้จริงๆทุกคำพูดของเขาทุกคำถามทุกคำสารภาพในใจถูกจือฮวาบันทึกไว้ทั้งหมดนางตั้งใจจะหลอกลวงเขาใช้เขาเป็นเครื่องมือแต่ว่าหัวใจมันกลับค่อยๆสั่นไหวซะเองวันหนึ่งเขายื่นกำไลหยกให้กับหลินฮวานี่เป็นของมารดาข้าท่านให้กับข้าไว้เอาไว้ให้ข้ามอบให้กับคนที่รักจริงหลินจือฮวาชะงักมือแทบสั่นนี่ไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไปแล้วแต่กำลังถูกความรักเล่นงานซะเองได้แต่คิดในใจห้ามตัวเองไม่ให้หวั่นไหวแล้วฉากก็ตัดไปในมุมหนึ่งของวังหลวงองค์ชายสามที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในอดีตยิ้มเยาะขณะวางหมากใหญ่บนกระดานเขารู้ว่าหลินจือฮวาคือเงาอดีตของตระกูลซูและตอนนี้ทั้งเหวินอี้และหลินฮวากำลังเดินเข้าใกล้หลุมพรางที่เขาขุดเอาไว้หมากตัวสุดท้ายจะไม่ใช่พวกเจ้าแต่มันจะเป็นหัวใจของพวกเจ้าทั้งสองคนเสียงระฆังยามสามดังขึ้นกลางค่ำคืนหลินจือฮวายืนอยู่หน้ากระจกทองเหลืองจ้องหน้าตัวเองที่ไม่เหมือนเด็กคนนั้นอีกแล้วนางยิ้มจางๆแล้วก็พูดกับเงาในกระจกข้าไม่เหลือใครแม้แต่ตัวข้าเองข้าก็ไม่มีวันให้อภัยแต่หากแค้นต้องชำระด้วยหัวใจข้ายินดีแลกมันแม้จะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างยามบ่ายของอีกวันภายในหอหยกเปลวเงาของไม้ไผ่ไหวตามสายลมอ่อนราวกับความจริงที่สั่นคลอนอยู่ในใจ หลี่หวนอี้มาถึงพร้อมกล่องไม้หอมยื่นให้หลินจือฮวาดวงตาเปลี่ยนความหมายข้าไม่กล้าเรียกเจ้าว่าเป็นของขวัญแต่ข้าอยากมอบหัวใจดวงนี้ให้กับเจ้าในกล่องนั้นมีจดหมายของแม่ข้าที่เขียนเอาไว้ก่อนตายนางรู้เรื่องตระกูลซูจือฮวาได้ฟังก็เบิกตากว้างแต่เก็บอาการเอาไว้อย่างแนบเนียนเธอปิดกล่องอย่างนิ่งสงบแต่ข้างในไม่ได้มีเพียงจดหมายมันยังมีเข็มกลัดหยกที่เคยเป็นของแม่นางเมื่อสิบปีก่อนเขาเก็บสิ่งนี้ไว้ได้อย่างไรนางสบตาอย่างลนลานทั้งที่เคยสาบานว่าจะไม่สั่นไหวกับอะไรอีกแล้วหัวใจของผู้หญิงกำลังสู้กับคำสั่งของคนที่ไร้หัวใจยามค่ำเซินหมิงเข้าเฝ้าองค์ชายสามในห้องลับเขาคุกเข่าลงและเอ่ยเบาๆองค์ชายแผนกำลังเริ่มสั่นคลอนหลินจือฮวาอาจจะตกหลุมรักเหวินอี้เข้าแล้วองค์ชายได้ฟังก็ยิ้มช้าๆดียิ่งรักยิ่งเจ็บยิ่งง่ายต่อการทำลายเจ้าแน่ใจใช่หรือไม่ว่าเขาคือหมากในมือเราเซินหมิงนิ่งก่อนเอ่ยเสียงต่ำมิใช่เขาแต่เป็นนางที่ข้าเคยช่วยไว้จากซากศพเมื่อสิบปีก่อนตกกลางคืนฝนตกหนักขบวนของหลี่เหวินอี้ถูกซุ่มโจมตีระหว่างกลับจากวังมือสังหารชุดดำปรากฏขึ้นนับสิบมีดสั้นและลูกธนูวาววับใต้สายฝนเหวินอี้ได้รับบาดเจ็บนอนแน่นิ่งในป่าข้างทางทันใดนั้นเงาหนึ่งพุ่งลงมาอย่างไร้เสียงหลินจือฮวาปรากฏตัวในชุดดำแววตาแข็งกร้าวนางสังหารศัตรูสามคนในพริบตาแล้วก็ลากเขาหนีไปในความมืดกระทั่งไปถึงกระท่อมกลางป่าไฟสุมอยู่ตรงกลางห้องเล็กๆเงียบๆและอบอุ่นผิดแผกจากโลกภายนอกจือฮวาเช็ดเลือดให้กับเขาด้วยมือของนางเองเหวินอี้ที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นกระซิบเสียงแผ่วทำไมทำไมเจ้าถึงช่วยข้าเจ้าเป็นใครกันแน่จือฮวามือของนางชะงักน้ำตาเริ่มซึมออกมาโดยไม่รู้ตัวนางเกลียดตัวเองที่ใจอ่อนทั้งที่ควรจะปล่อยให้เขาตายไปซะเจ้ารู้หรือไม่หากข้าไม่ใจอ่อนในวันนั้นครอบครัวข้าอาจไม่ตายเหวินอี้ได้ฟังเบิกตากว้างคำพูดนี้เหมือนเขาได้ยินมานานแล้วมันมาจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในจวนซูต่อมาจือฮวาเผลอหลับไปเพียงชั่วครู่เสียงหนึ่งดังขึ้นในเงามืดของป่าเจ้าทำให้เสียแผนไปหมดจือฮวาเซินหมิงปรากฏตัวเงาของเขาซ้อนทับกับอดีตเจ้าเคยบอกว่าจะแก้แค้นแต่วันนี้เจ้ากลับช่วยลูกชายของศัตรูหรือเจ้าจะยอมตายทั้งเป็นอีกครั้งนางลุกขึ้นอย่างช้าๆจ้องตาเขาแน่แน่วข้าอาจลังเลแต่ข้ายังไม่ลืมสิ่งที่เขาทำกับพ่อแม่ข้าอย่าทำให้ข้าต้องเลือกระหว่างเจ้ากับหัวใจของข้า ซึ่งที่จริงแล้วเบื้องหลังเหตุการณ์ความรักทั้งหมดนี้องค์ชายสามเริ่มเผยไพ่ในมือความจริงนั้นเขาวางแผนใช้เหวินอี้เป็นเครื่องมือห้ำหั่นขุนนางฝ่ายตรงข้ามและก็ใช้จือฮวาเป็นกับดักที่ไม่มีใครรอดไปได้ทั้งนั้นหมากทั้งหมดอยู่บนกระดานองค์ชายสามคือผู้เดินหมากนั่นเองเมื่อรักกลายเป็นกับดักเมื่อแผนซ้อนแผนเริ่มเปิดเผยและเมื่อทุกคนต้องเลือกระหว่างความจริงกับความแค้นเสียงฝนยังตกไม่หยุดในเช้าวันต่อมาหลี่เหวินอี้ฟื้นตัวขึ้นในกระท่อมกลางป่าแผลถูกพันไว้เรียบร้อยแต่ไม่มีใครอยู่ข้างกายอีกแล้วบนโต๊ะไม้ก็มีเพียงกล่องไม้หอมเดิมในนั้นมีเพียงข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือบรรจงเจ้าควรลืมข้าก่อนที่ข้าจะกลายเป็นคนที่เจ้าต้องเกลียดไปตลอดกาลเหวินอี้กำหมัดไว้แน่นเพราะเขาไม่รู้ว่านางคือใครแต่เขารู้ว่านางเป็นหญิงคนเดียวที่ทำให้เขานั้นรู้สึกอยากจะลุกขึ้นแล้วก็อยากจะปกป้องหลินจือฮวากลับมายังหอหยกเปลวบนใบหน้าอันนิ่งสงบนั้นมีรอยแผลเล็กๆจากการต่อสู้เมื่อคืนแต่นางกลับปล่อยผมยาวสยายไม่ประดับเครื่องประดับแม้แต่ชิ้นเดียวเมื่อเซินหมิงเข้ามาหานางไม่หันมามองด้วยซ้ำเซินหมิงบอกว่าคืนนี้องค์ชายสามเรียกไปพบเขาเริ่มสงสัยว่าหลินจือฮวาไม่ได้เพียงแค่หลอกใช้เหวินอี้แต่หลงรักเขาซะแล้วหลินจือฮวาได้ฟังหัวเราะในลำคอเยือกเย็นจนเยือกไปถึงกระดูกรักหรือข้าก็แค่ใช้หัวใจของเขาเพื่อสังหารบิดาของเขาเท่านั้นแต่ขณะที่พูดนั้นน้ำเสียงนางแผ่วลงราวกับว่าคำว่าใช้นั้นกำลังหันมาทิ่มแทงตัวเองณท้องพระโรงข่าวแพร่ออกไปว่าขุนนางใหญ่ผู้เป็นพ่อแม่ของหลี่เหวินอี้ถูกปลดจากตำแหน่งไม่ใช่เพราะความผิดแต่เพราะมีคนส่งเบาะแสลับให้ฮ่องเต้ว่าเขาเคยเกี่ยวข้องกับคดีเก่าคดีตระกูลซูเบาะแสนั้นมาจากคนที่ไม่เปิดเผยชื่อแต่ฮ่องเต้ก็ประกาศอย่างแข็งขันผู้ที่กล้าเปิดโปงความอยุติธรรมในอดีตจะได้รับพระราชทานรางวัลใหญ่เหวินอี้รีบเข้าเมืองเมื่อเห็นบิดาตนถูกปลดจากยศทั้งตระกูลปั่นป่วนเขาตรงไปยังหอหยกเปลวเพื่อพบกับหลินจือฮวาแต่กลับถูกขัดขวางโดยเซินหมิงท่านหญิงไม่ต้องการพบใครในคืนนี้โดยเฉพาะคนที่อาจจะเสียใจเมื่อรู้ความจริงเหวินอี้พูดเบาๆแต่ชัดเจนหากข้าไม่ควรรู้ทำไมข้ายังอยากจะรู้ใต้แสงจันทร์จือฮวานั่งลำพังในสวนไผ่ของหอมือของนางถือเข็มกลัดหยกชิ้นเดียวกันกับที่มารดาของนางเคยสวมนางจ้องมองมันราวกับกำลังพูดกับคนตายแม่ข้าเริ่มไม่แน่ใจว่าแค้นนี้ควรชำระด้วยดาบหรือควรปล่อยให้มันเงียบหายไปเซินหมิงยืนอยู่ในเงามองนางเหมือนมองคนแปลกหน้าพร้อมกับเอ่ยว่าสิบปีข้าอยู่ข้างเจ้าแต่วันนี้ข้าเริ่มไม่แน่ใจว่าเจ้าคือเหยี่ยวหรือนกที่หมดแรงแล้วตกดึกหลี่เหวินอี้ปีนขึ้นห้องของหลินจือฮวาเพื่อพบหน้าเขาไม่ขออนุญาตไม่สนข้อห้ามเมื่อพบหน้ากันท่ามกลางสายลมที่พัดแรงขึ้นทุกทีจือฮวาข้ารู้แล้วว่าเจ้าคือใคร แต่ข้านั้นก็ยังรักเจ้าอยู่ดีหลินจือฮวาตัวสั่นพูดแผ่วเบาราวคนกำลังจะหมดแรงจริงๆเจ้ารู้หรือไม่ข้าคือคนที่ทำลายพ่อเจ้าเองเหวินอี้ก้าวเข้ามาใกล้ๆรวบเข้ามากอดไม่มีคำพูดมีเพียงน้ำตาอุ่นๆจากหลินจือฮวาตกลงที่หน้าอกของหลี่เหวินอี้ภาพสุดท้ายในตอนนี้นั้นก็คือจดหมายฉบับหนึ่งถูกเปิดในห้องลับของวังและคนที่เปิดมันออกอ่านก็คือองค์ชายสามเนื้อความในจดหมายเขียนด้วยลายมือของหลินจือฮวาข้าขอมอบหมากสุดท้ายนี้ให้กับท่านจงใช้หัวใจของข้าฆ่าคนที่ทำลายข้าในอดีตองค์ชายสามหัวเราะพอใจเบาๆก่อนจะเผากระดาษใบนั้นช้าๆรักหรือช่างน่าสมเพชยิ่งกว่าหมากเบี้ยธรรมดาซะอีกเมื่อขึ้นชื่อว่าน้ำตาแลกเลือดแม้ความรักต้องถูกทรยศเพื่อรักษาแผนการแม้หัวใจสองดวงต้องเลือกระหว่างการให้อภัยหรือการฆ่าฟันภายในคฤหาสน์หลวงของหลี่เหวินอี้เสียงร้องไห้ของข้ารับใช้แว่วมาจากท้ายเรือนพ่อของหลี่เหวินอี้ถูกจับสังเวยเพื่อปิดคดีคำสั่งมาจากบนวังโดยไม่มีการไต่สวนเหวินอี้คุกเข่าอยู่หน้าประตูวังหลวงทั้งคืนแต่ไม่มีใครเปิดประตูให้เขาแม้แต่คนเดียวคุณนางคนหนึ่งเดินผ่านไปพร้อมพูดแผ่วๆว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าเบาะแสที่ส่งถึงฮ่องเต้เขียนด้วยลายมือของหญิงที่เจ้ารักนักหนาณหอเปลวหยกหลินจือฮวานั่งเงียบในห้องหนังสือเก่าเธอถือพู่กันแต่ไม่สามารถจะลดปลายมันลงได้แม้แต่คำเดียวเสียงฝีเท้าเร่งใกล้เข้ามาเป็นเซินหมิงที่ใบหน้าเคร่งเครียดเจ้าทำให้พ่อเขาต้องตายเจ้าทำสำเร็จแล้วแต่เจ้าร้องไห้ทำไมจือฮวาหันหน้ามาดวงตาบวมแดงเธอเอ่ยเบาๆเพราะข้าไม่ได้ฆ่าเขาด้วยความแค้นแต่ว่าข้าเพราะต้องปิดปากเพื่อปกป้องบางอย่างที่ข้าเองก็ไม่แน่ใจว่าใช่ความถูกต้องหรือไม่เหวินอี้เดินไปตามถนนสายเก่าที่ที่เขาเคยเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนขายดอกไม้ในวัยเด็กดอกไม้ชนิดเดียวกันกับที่จือฮวาเคยให้กับเขาเมื่อครั้งแรกพบตอนนั้นเขาไม่รู้ว่านางคือสู่เหยาแต่ว่าตอนนี้จำได้แล้วจำทุกอย่างได้ทั้งหมดไม่ใช่แค่ตกหลุมรักเจ้าแต่ข้านั้นรักเด็กหญิงที่ข้าปล่อยมือจากวันนั้นโดยไม่รู้ว่านางกำลังสูญเสียทุกอย่างเขาเงยหน้าขึ้นมองสู่ฟ้าแล้วกล่าวกับตัวเองเบาๆถ้าจะต้องแก้แค้นก็มาเถอะแต่อย่าให้น้ำตาของเจ้าต้องไหลเพื่อข้าอีกเลยในห้องลับขององค์ชายสามเซินหมิงนั่งอยู่ตรงหน้าเขาวางจดหมายฉบับหนึ่งลงตรงหน้าองค์ชายนี่คือลายมือของจือฮวาที่ส่งให้กับฮ่องเต้จริงๆแต่ว่าข้อความถูกเปลี่ยนกลางทางโดยใครสักคนองค์ชายได้ฟังยิ้มช้าๆพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่าหมากเริ่มมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วล่ะสินะเขาเดินไปยังหน้าต่างมองลงไปยังเมืองหลวงที่กำลังสงบอย่างผิดปกติหากหัวใจสองดวงไม่ฆ่ากันเองก็ไม่มีทางที่จะควบคุมอำนาจได้คืนนั้นหลี่เหวินอี้ปรากฏตัวกลางหอหยกเปลวโดยไม่ให้ใครรู้เดินเข้าไปหาจือฮวาซึ่งกำลังเก็บข้าวเก็บของเตรียมที่จะหนีพอไปเห็นก็ถามทันทีจะหนีไปไหน เจ้าฆ่าพ่อข้าแล้วตอนนี้จะมาทิ้งข้าไปอีกอย่างนั้นหรือหลินจือฮวาหันมาอย่างตกใจแต่ว่าในดวงตานั้นมันกลับไม่ใช่ความกลัวเป็นความเจ็บปวดข้าไม่สมควรอยู่ในชีวิตของเจ้าอีกแล้วแม้แต่เงาของข้าก็ไม่ควรอยู่ไกลเจ้าเหวินอี้เดินเข้าไปหาช้าๆก่อนหยุดตรงหน้าหญิงที่เขารักยื่นมีดสั้นให้ตรงหน้าฆ่าข้าซะเถอะถ้านั่นจะลบความแค้นของเจ้าได้แต่ถ้าเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ก็จงอยู่กับข้าแม้จะเป็นแค่เงาในคืนฝนตกก็ตามจือฮวาหยิบมีดขึ้นมือสั่นนางร้องไห้จับมีดเอาไว้แน่นจ่อไว้ที่หน้าอกของเหวินอี้พูดเสียงสั่นสะท้านข้าแค้นเจ้าแต่ข้าก็รักเจ้าด้วยเช่นกันนางปักมีดลงที่หน้าอกของหลี่เหวินอี้เลือดไหลออกมาแต่ว่ามันก็ไม่ถูกตรงจุดหัวใจนางจงใจแทงเฉียดไปด้านข้างเหวินอี้ยอมรับบาปกรรมทุกสิ่งทุกอย่างโอบกอดนางเอาไว้ในอ้อมแขนทั้งสองคนยืนกลางสายฝนขณะเลือดและน้ำตาไหลรวมกันเมื่อความรักกลายเป็นหนี้เลือดเมื่อความแค้นย้อนมาทิ่มแทงผู้ที่เริ่มเกมและเมื่อหัวใจกลายเป็นหมากตัวสุดท้ายบนกระดานที่ใครก็ไม่อยากชนะสายฝนยังไม่หยุดเทลงมาในเช้าวันต่อมาหลี่เหวินอี้นอนสมอยู่ในห้องชั้นบนของหอหยกเปลวบาดแผลถูกพันไว้อย่างดีแต่ภายในใจของเขาร้าวลึกกว่าบาดแผลภายนอกหลินจือฮวานั่งอยู่ข้างเตียงตาแดงแต่ไร้น้ำตานางพูดกับเขาในความเงียบเจ้าบอกให้ข้าฆ่าเจ้าแต่เจ้ารู้หรือไม่ที่เจ็บกว่านั้นคือการที่เจ้ารอดและข้าก็ยังต้องอยู่กับความรู้สึกผิดเขาหยัดตัวขึ้นอย่างยากลำบากดวงตาสองคู่สบตากันไม่มีคำพูดคำใดต้องการอีกเพราะทั้งคู่นั้นพ่ายแพ้ให้กับความรักไปซะแล้วใต้ท้องพระโรงองค์ชายสามได้รับข่าวจากสายลับว่าจือฮวาและเหวินอี้ยังมีชีวิตอยู่และตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันองค์ชายสามกำลังเล่นหมากรุกอยู่กับเสนาบดีคนสนิทส่วนมือนั้นก็หยิบเบียร์ขึ้นแต่ก็ไม่ยอมวางลงบนกระดานเหมือนกำลังคิดแล้วก็พูดเบาๆรำพึงกับตัวเองเจ้าอยากชนะข้าด้วยหัวใจงั้นหรือหัวใจนั่นแหละที่อ่อนแอที่สุดของมนุษย์เบียร์ในมือถูกบีบจนกระทั่งแตกเลือดไหลออกจากนิ้วแต่เขาไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วเซินหมิงปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะเงาของจือฮวาแต่มาในฐานะตัวหมากอีกตัวที่เขาก็ไม่อยากจะเป็นอีกต่อไปแล้วเขาได้นำสมุดลับที่รวบรวมหลักฐานการคอร์รัปชันขององค์ชายสามมอบให้กับจือฮวาหากเจ้าอยากจะจบเกมนี้ก็จงเล่นมันให้ถึงที่สุดด้วยหัวใจที่เจ้ารักและเลือดที่เจ้าเคยเสียจือฮวารับสมุดมานิ่งงันไปชั่วขณะนี่ไม่ใช่แค่การล้างแค้นอีกแล้วแต่มันคือการล้างเมืองนี้ให้คนที่สมควรได้รับความยุติธรรมได้ลืมตาดูฟ้าอีกครั้งคืนสุดท้ายก่อนลงมือ จือฮวานัดพบกับเหวินอี้ริมผาที่มีดอกไม้บานกลางหิมะ นางใส่ชุดขาวยืนหันหลังให้กับเขา เสียงสายลมพัดราวจะกลบความรู้สึกทั้งหมด หลังคืนนี้เราอาจจะไม่ได้พบกันอีก หากข้าไม่รอดเจ้าต้องลืมข้า หากเจ้าต้องเลือกระหว่างข้ากับราชวงศ์จงเลือกในสิ่งที่เจ้าจะไม่เสียใจทีหลังเหวินอี้เดินเข้าไปใกล้โอบนางไว้จากด้านหลัง เจ้าคือคำตอบเดียวของข้า ต่อให้โลกนี้พังลงตรงหน้าข้าก็จะไม่เสียใจ รุ่งเช้าหอหลวงเปิดให้เข้าประชุมเฉพาะกิจ จือฮวาในชุดดำเดินเข้าไปกลางท้องพระโรงถือสมุดลับในมือ ข้าไม่ใช่ขุนนางไม่ใช่แม่ทัพ แต่ว่าข้าคือสูเหยาบุตรสาวของผู้บริสุทธิ์ที่ถูกฆ่าเพราะแผนการขององค์ชายสาม เสียงอื้ออึงของเหล่าขุนนางดังขึ้น องค์ชายสามเดินออกมาด้วยรอยยิ้ม เขาชูพระราชโองการที่แต่งตั้งเขาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนฮ่องเต้และประกาศว่าหากเจ้ามีหลักฐานก็จงใช้มัน แต่จำไว้นะ เจ้าคืออดีต ข้าคืออนาคตของแผ่นดินนี้เหวินอี้เดินเข้ามาอย่างช้าๆ ในมือของเขาไม่ได้มีดาบ แต่เป็นตราประทับของขุนพลใหญ่ที่เขาได้รับจากฮ่องเต้ในเงา เจ้าพูดถูก เจ้าอาจจะเป็นอนาคตของแผ่นดิน แต่ข้าคือคนที่จะเขียนมันขึ้นมาใหม่ จากนั้นทุกอย่างประทุทหารใต้บัญชาขององค์ชายสามล้อมเข้ามา จือฮวาและเหวินอี้หันหลังชนกันจ้องศัตรูโดยไม่มีคำพูด เสียงดาบเสียงตะโกนเสียงลมหายใจสุดท้ายของคนที่ยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความจริง เสียงระฆังวังหลวงดังขึ้น ข่าวลือแพร่ออกไปว่าองค์ชายสามตายแล้ว รวมไปถึงหลินจือฮวาและหลี่เหวินอี้ แต่ว่ากลับไม่มีใครพบร่างของเขาทั้งสองคน หลายปีต่อมาที่หมู่บ้านเล็กริมเขา หญิงสาวหน้าตาคล้ายหลินจือฮวายืนรดน้ำต้นไม้กับชายคนหนึ่ง เสียงเด็กๆวิ่งเล่นดอกเหมยยังคงบานแม้พ้นฤดูบนกระดานนั้นไม่มีใครชนะ แต่เรารอดมาเพราะเราไม่ยอมฆ่าหัวใจตัวเอง